ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องช่วงค่ำๆช่วงข้าวแรง แดดร้อนๆครับ ครับกับสวัสดี พี่น้องทุกท่านทุกคน แฟนคลับที่เคารพทุกคนครับผม พาพี่น้อง เยี่ยมชมครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหว การเหตุงาน ก็รู้สึกว่า หลายมือหลายเว้นแล้วพี่น้อง <laughs> ที่บอด ได้นำเสนอครับก็จากการทำงานครับพี่น้องก็เฮ็ดกันแค่ สองคน กับแม่บ้าน งานหลายพี่น้องงานหลายงานหลายกว่าคน ล้นตีนล้นมือ เพราะว่าเนื้อที่ที่ผมเฮ็ดเกษตรอยู่นี่เป็นเนื้อที่ที่เก็ดไร่กว่า ก็เฮาก็เฮ็ด ทั้งตัดหญ้าครับทั้งปลูก ทั้งเฮ็ดแปลง ผักทั้งปลูกผัก ทั้งเดินระบบน้ำพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดให้สอดคล้องกันทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเกษตร เฮาก็ต้องเฮ็ด ให้ ซอย แรงเฮาจักหน่อยเพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ด ให้ ความสะดวกเกิดความสะดวกครับ ทางแปลงผักเฮาก็กำลัง ฝนก็หมดไปแล้วก็เฮาก็ค่อย เฮ็ดไปครับ งานหลายเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปครับ ล้วนแล้ว แค่อันนี้ก็ส่วนทางนี้ก็ปลูกถั่วครับปลูกถั่วไว้ถ้ากินพี่น้อง เฮาก็ได้ซื้อแผ่น ดักแมลงวันทอง แมลง ที่มาก่อกวนพืชผักเฮา ก็ได้นำมา กำจัด พวกแมลงครับพี่น้อง เพื่อนๆ ครับก่อนอื่น พาพี่พาน้อง เข้า มาเยี่ยมชม ทางช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ขอฝากพี่ฝากน้อง น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ลุงป้าอา ที่เคารพรัก ทุกคน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงผู้ที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจ สำหรับช่องทาง ช่องของเฮา ช่องคนรักเกษตร เพราะว่าสวนของเฮาเฮาเฮ็ดเองทำเอง ทุกภาคส่วนปฏิบัติ ภาคเพียรการเฮ็ดการทำเฮานำเฮาสามารถอธิบายบรรยายความ ให้พี่ให้น้อง นำเสนอ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นตัวอย่าง การเฮ็ดเกษตรครับ เฮ็ดเกษตรพอเพียง ดีหลายอย่างครับพี่น้องความก็คือความเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงก็คือเฮาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างสามารถนำจำหน่ายจับจ่ายขายไป ได้อยู่ได้กินได้ใช้ครับเฮากับสิมี ต่างๆครับเป็นเบี้ย ปักเขียเบี้ย กะเพราบูรพา เฮาก็สิคอย นี่แหละครับเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เป็นเบื่อต้นกล้าเขาก็ง่ายๆคือต้นกล้าเขา ถึงเวลาเฮาก็ออกไปปลูก ครับ สิมีพริกก็มีครับบักพริกก็สิมี พริกน้อยพริกใหญ่ เฮ็ดไปครับพี่น้องภาคส่วนของคนรักเกษตร ช่องทางการดำรงชีพให้มีทางรอดให้มีทางเลือก สำหรับ หมากน้ำเต้า กำลังลงปลูกครับหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> หน่วยทอคนหน่อย พันธุ์พระราชทาน เพิ่นก็ได้มา พระราชทานเฮาก็ได้นำสงวนพันธุ์ไว้ครับ เพื่อ ปลูกแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง ผู้เพิ่นอยากได้ไป ปลูกไปฝังเฮาก็ แจกจ่ายครับ ครับสำหรับ มื้อนี้ก็สิขอ นำพาพี่น้อง เบิ่งโซนทางนอก ครับโซนทางนอก ตัดหญ้าตัดยูวัดแล้วครับพี่น้อง ยังหลายภาคส่วนเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า การงานของเฮา มันก็หลายคือผมบอกให้พี่น้องฟังล่ะครับ เฮาก็คอยเฮ็ดคอยทำนำพาให้พี่น้องนำเบิ่งแยง เป็นข้อคิด ครับนี่แหละครับ เฮาก็ค่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องมองใดพอปรับพอปรุงพอปรับพอเปลี่ยน ปลูกทุกอย่าง ผสมประเสผสมประสาน คือคำว่าผสมประสานเกษตร ผสมประสานก็คือต้องปลูกให้มีทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ ถามหาหยังไก่มีหมดพี่น้องสากกระเบือยันเลี้ยวรบคือผมบอกไปก่อนหน้านี้บวบหอมครับอันนี้บวบหอม พี่น้อง กะสิได้ ล่อเอาพันธุ์ของเขาขยายต่อไปเพื่อบ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับพี่น้อง นี่แหละครับ การเฮ็ดเกษตรของเฮา เฮาก็เฮ็ดไปครับเพราะว่าอยู่นี่ คือการเฮ็ดการทำ คือเฮาบ่ใส่สารเคมีครับเป็น เกษตรอินทรีย์ ของแท้ขนานแท้เลยครับพี่น้อง เฮาเฮ็ด ให้ปลอดสารเคมีเพราะว่า ผู้รับประทานหรือผู้เฮา ปลูกเฮาฝังเฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาก็พยายาม สรรหา อันใดที่สามารถที่มากำจัดบ่งหนอน ครับพี่น้องเพื่อนฝูง เฮาก็พยายามเฮ็ดให้ ดีที่สุดครับเพื่อผู้บริโภคก็บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เฮาก็ต้องคำนึงเป็นผล เสียผลได้ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเฮาเฮ็ดภาคเกษตรก็ต้องมีการ สรรหาคิดค้น การใส่สารเคมี <coughs> ครับขอโทษครับเฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงครับพี่น้อง เพราะว่าสิ่งใดที่สามารถที่มากำจัดพวกบงพวกหนอน เฮาก็ เอาน้ำหยอกน้ำบงคือผมบอกก่อนหน้านี้ครับ ล้วนแล้ว แต่ การคิดการทำ นำเอาประโยชน์มาให้พี่น้องเบิ่งแยง เฮาก็สิปลูกไปเรื่อยๆครับค่อยลื้อไปนำครับพี่น้องลื้อ หม่องใด ที่ ยังบ่ทันได้ เขาลูกเขาร้อยเฮาก็สิค่อยเฮ็ดค่อยทำไปก็สิค่อยนำให้พี่น้องเบิ่งชมเยี่ยมชมครับอันนี้สำหรับซุ่ม เขาก็ปลูก ผักปลูกบักบวบ นี่แหละครับพี่น้องต่อไปเฮาก็ได้เซาห่มเซาเงาโดยที่เฮาบ่ได้ต้องมุ่งยากครับ เฮาเข้ามาอยู่ในห่มเขา พร้อมทั้งได้กิน หมากกินผล กินหมากกินหน่วย ครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่านกับเบิ่งพิจารณาครับ โดยการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่พี่น้องลูกหลานที่เพิ่น เขามารับชม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับโดยความเคารพ ขอ เป็นที่เขามาเป็นกำลังแรงใจทุกคน ก็ขอเขามาเบิ่งมาแย่งครับผมก็สิได้นำสิ่งดีๆให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับอันใดดีในหัวในสวนเฮา ผมก็พยายาม คัดสรรเขามาปลูกมาฝัง เพื่อ สร้าง ความอุดมสมบูรณ์ ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าการเฮ็ดเกษตรแบบ พอเพียงผสมผสานอยู่การดำรงชีพ คนทั้งหลาย ก็ได้ถามผมว่า เฮ็ด สวน เฮ็ดกระสวนเกษตรอยู่บ่รอด ความหมายก็หลายอันหลายอย่างครับคนเฮา แตกต่างกันไปผมก็ได้อธิบายไปแล้ว เฮ็ดเกษตรเฮาต้องเฮ็ดให้รอดครับเฮ็ดให้มีทางเลือกทางรอด เฮาต้องเฮ็ด ให้เกิดสติปัญญาเกิดความฉลาด เกิดความฉลาดรอบด้านสำหรับตัวเฮา เฮาสิเฮ็ด แบบใด เฮาสิรอดเฮ็ดแบบใดเฮาสิมีอยู่มีกิน พี่น้อง เฮาก็คิดหาแล้วเฮาก็ลงมือเฮ็ดครับลงมือเฮ็ด ทุกคน ทุกคนกับเพิ่นกับความคิดกับคนเฮาก็แตกต่างกันไปคือผมบอกครับพี่น้อง แตกต่างกันไปเพราะว่า บางท่านบางคนเพิ่นก็ บ่ประสบความสำเร็จผมก็พยายามอธิบายให้เพิ่นฟัง ทุก อย่างในหัวในสวนเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงเฮ็ดจังครับเฮ็ดให้ ถึง เฮ็ดให้ ถึงที่สุดไปเลยครับเพราะว่าการเฮ็ดการทำภาคเกษตรของเฮา เฮาบ่ได้ไป รับจ้างรับไปข้างนอกเฮาก็ต้องหาครับเฮาต้องเฮ็ดพลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินเงินทองอยู่ในนี้นะครับหมุนเวียนเอานี่ออกเอานี่ปลูกเอานี่ไปขายเอานั่นมาปลูกใหม่เฮาก็พลิกผันไป เฮ็ดจังใด การสิอยู่ได้การสิมีรายได้การสิมี เงินทองเข้ามา ทาง ครอบครัวของเฮาเฮาก็ สรรหาเฮ็ดหาครับนี่ต่อไปก็ขยายไปครับนี่ที่ปลูกแล้ว ก็ได้เอาออกครับเอาได้ออกไปขายพี่น้อง ผัก กาด ก็ได้ลกออกไปเอาไปขายครับจะเอาไปจำหน่าย ในชุมชน ส่งพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น คุมใบนี่เฮาก็เฮ็ดไปนำปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไป คุมบ่ให้แดดเขาเกินไปครับเขาต้นกล้าเขาเป็นต้นกล้าต้นอ่อนอยู่พี่น้องเฮาก็ นำพิจารณาเบิ่งครับเขามารับชม โซนทางนี้ก็ตัดหญ้าบ้อนแล้วครับพี่น้อง <coughs> ทุกอย่างครับมีเฮาก็เฮ็ดมีทุกอย่าง ส่วนกล้วยของเฮา ก็หลายสายพันธุ์ ก็ไปคั้นน้ำ ครับฝรั่งก็สิมี หลายสายพันธุ์ครับเฮาก็นำพาพี่น้องเบิ่ง เฮาเฮ็ดไปทำไป ปฏิบัติ ไปครับ เพราะว่าการซื้อการขายการเฮ็ดการหา ค้าขายของบ่กี่อย่างครับเงิน400-500พี่น้องเฮ็ดเกษตรผู้ใดว่า อึด อดจนบ่แม่นครับบ่แม่น บ่อดบ่จนครับทุกคน ให้ พิจารณาเป็นข้อคิดเงินทองเฮาบ่ได้ไปหาโดยความลำบากทางอื่นทางไกล เฮาหาอยู่ในหัวในสวนเฮาครับพี่น้อง เอาหยังไปขายก็ได้ขายหมดครับเอาหยังไปขายก็ได้ขายหมดพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเงินเป็นทอง เป็นเม็ดเงิน นี่ครับเป็นเม็ดเงินทุกอย่างครับเฮาก็เอาออกมา เอาออกไปขายเฮาก็ปลูกลงไหม บ่ไปไสครับบ่ไปไสพี่น้องทุกคนทุกท่าน พิจารณา เอาครับเพราะว่า เฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง เฮ็ดจังไดก็เหลืออยู่ได้กินครับเฮ็ดจังไดก็เหลืออยู่ได้กินเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายเฮ็ดมากหลากหลายอย่าง เมื่อมันหลายมันก็ กินบ่เบิดครับพี่น้องเฮาก็ นำจำหน่ายหาที่ตลาด ไปตลาดที่ไปที่มา เฮาก็ เปิดกว้างครับเฮาเปิดโลกกว้าง การตลาดเฮาก็รู้จักคนส่วนมาก การสื่อสารวิวัฒนาการครับทุกมื้อนี้ เฮา เปิดการตลาดก็บ่ใช่เรื่องยากอิหยังหนักหนาครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเขามา เยี่ยมชม เยี่ยมชมครับสำหรับเตียงข้างครับเตียงข้างกับผักก็อยู่น้ำกันครับพี่น้องเขาก็อยู่น้ำกันเรานี่ เฮาก็เฮ็ดให้เป็น ครับเฮาก็ปลูกลงไปให้เขาอยู่น้ำกัน แต่สิออกดอกแล้วพี่น้อง ก็ได้เคลียร์ ข้าง หนองสาเฮา ของในห้องเฮาก็ตัดหญ้าออกครับ ให้เป็น เบิ่งงามหูงามตาครับพี่น้องหญ้าที่เฮาตัดออกเฮาก็ เอาลงให้ปูให้ปลาครับให้ลงให้ปูให้ปลาเฮาหญ้าที่เฮาตัดออกอย่าทิ่มครับพี่น้อง เป็นอาหารของปูของปลาเกิดหนอนบ่ง ปูปลาเฮาก็ได้กินครับ พี่น้องเพื่อนฝูง เขามาพิจารณาเบิ่งแยงการเฮ็ดการทำ ล้วนแล้วแต่เป็น เก็บความรู้ให้พี่น้องรับชม ต่อไปเขาก็จะขึ้นข้างครับ เขาขึ้นไต่ไปขึ้นข้าง เตียงข้างบอกง่ายๆพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮา ก็ พาพี่พาน้อง ครับเดี๋ยวเยี่ยมชม ภาพและมุมมองครับในน้ำเฮาก็ปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยหอยปลา ก็ให้มีทุกสายพันธุ์ละพี่น้องเฮาก็ปล่อยลงไปเขาเรานั่นอยู่ นำกันได้ ให้ปล่อยเป็นธรรมชาติครับเฮาบ่จำเป็นต้องสิไป ซื้อหัวอาหารมาให้สิ้นเปลืองพี่น้อง ปล่อยเป็นธรรมชาติ อันใดที่ลดต้นทุนการใส่ใจ เฮาก็พยายามพิจารณาครับพี่น้อง เฮาก็พยายาม พิจารณาเอาครับ ซ้ำสิอยู่สิกินบ่อดบ่อยากครับพี่น้องบ่อดอีหลี บ่อึดบ่อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างซ้ำเฮาสิอยู่สิกิน เฮ็ดจังได ก็ อุดเอิบอิ่มครับเฮ็ดจังไดก็อุดมสมบูรณ์ เบิ่งเยี่ยมชมครับเยี่ยมชมเฮาก็ปลูก ทุก ก้าวย่าง ย่อออกจากสถานที่เฮาอยู่ ก็สิล้วนแล้วก็สิมีตั้งแต่ ของอยู่ของกินครับ สำหรับบักบวบก็ปลูกกำลังขึ้นข้างครับพี่น้อง กำลังขึ้นข้าง เฮาก็พยายาม เฮ็ดให้ทัน ให้เป็นช่วงระยะ บ่ให้ขาดระยะว่าง่ายๆพี่น้องเฮาก็คอยเฮ็ดไป ปลูกทุกอย่างทุกสิ่ง ผสมเสเฮฮาครับ นำให้พี่น้อง เบิ่งครับน้องนุ่งลูกหลาน ออกไอเดียออกข้อคิด เกิดภูมิปัญญา เกิด เบิ่งเฮาเบิ่งแล้ว เฮาก็สิฮู้ ครับเฮาก็สิฮู้อะไรความรู้ ในการรับชม บางท่านบางคนเพิ่นก็เอาไปนำไปเฮ็ดเป็นภาคปฏิบัติกันหลายท่านแล้ว ก็ไปได้ดีครับ ก็ขอให้ น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ ทุกคนทุกท่านเข้ามารับชมทาง สวนเฮาคน รักเกษตรครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเป็นเกษตร ที่มีใจรักเฮ็ดจังไดเฮาก็ อยู่ได้ครับเฮ็ดจังไดเฮาก็อยู่ได้เพราะว่าเฮาบ่เกียจบ่ค้าน เฮาบ่เกียจบ่ค้านครับเฮามีความขยัน เฮามีความ อดความทนมีใจสู้ใจมานะเลือดนักสู้ในการเฮ็ดเกษตรพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง เขามาเยี่ยมชม ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว คนจนผู้ยิ่งใหญ่คนอุดรบดสินบดตอน <laughs> นำเอาสิ่งดีๆมีประโยชน์ให้พี่ให้น้องรับชมครับ อันนี้เขาเอิ้นสายพันธุ์พริกกะเหรี่ยงครับพี่น้องหมากดกแท้แน่นอน <laughs> ได้กินอยู่เบิดปีครับได้กินอยู่เบิดปีพี่น้องเพื่อนฝูงพ่อแม่ ผู้ที่ บางท่านก็สิบ่ทันมี บ่มีพันธุ์ พยายามสรรหาเขามาปลูกครับ สรรหาเขามาปลูกไว้เพื่อเฮาสิได้อยู่ได้กินในครัวเรือนเฮา บ่ได้ซื้อได้หาครับก็ เป็นการลดต้นทุน ครับ ส่วนเฮาเฮ็ด เป็นข้างเฮาก็เฮ็ดให้เขาขึ้นข้างครับเป็นหมากบวบ หอม เขาต่อไปเขาก็สิขึ้นข้างแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมีห่มมีเงา ได้เซาห่มได้กินหมากกินผลกินหมากกินหน่วยของเขาบ่จำเป็นต้องสิหาหญ้าหายุงมามุงครับพี่น้องเพราะว่า เขาในเซาห่มเขาเฮาก็สิได้กินหมากกินผล ก็ร่มรื่น เย็นสบายครับต่อไป พี่น้องเขากำลังไต่เต้าขึ้นข้าง อีกบ่โดนนานซ่าเกินรอ เฮาก็สิได้กินครับ มันมีแต่ความเอิบอิ่มครับพี่น้องเพื่อนฝูงก็คือความเอิบอิ่ม เฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮา มีมานะมีภาคมีเพียร มีอดมีทน ครับพี่น้อง เฮาก็ เอาประโยชน์ล้วนๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับรับชมแล้วก็เป็นข้อคิด แล้วก็ให้ขอให้ท่าน นำไปปฏิบัติครับ ลองเบิ่ง สิดีคือผมว่าบ่ช่องทางของคนรักเกษตร เฮ็ดแล้ว บ่อดบ่จนแท้ครับผู้ใดว่าเฮ็ดเกษตร อดจนบ่ใช่ครับบ่แม่นพี่น้อง คำว่าเฮ็ด คำว่าเฮ็ดก็คือได้ เหลือกินเหลือใช้ก็ได้ค้าได้ขาย มีแต่รายได้ครับพี่น้องเฮาก็ หามาเติม คือผมบอกให้พี่น้องฟัง หามาเติมเรื่อยๆต่อยอดเข้ามาอันใดขาดไหนเกินเฮาอยากมีหยังเฮาก็เสริมลงไป ครับสำหรับ พืชไม้ก็สิมี ทุกอย่างคือให้พี่น้องเบิ่งแหละครับสำหรับพืชไม้เฮาก็เบิ่งเอาครับ ทุกท่านก็อาจสิฮู้ ฮู้หมดละผมว่า ไม้ทุกพืชไม้ในสายทุกสายพันธุ์ คนเฮา ทุกท่านทุกคนก็ ย่อมรู้ครับ อันนี้ต้นม่งครับต้นม่ง ต้มใส่ปลา แซ่บแท้พี่น้อง ครับส่วนทางใน ครับส่วนทางในผมก็ได้นำให้พี่น้องเบิ่งครับ เพิ่นนี่ก็ได้เป็นหมากอยู่ตลอดปี มีให้กินอยู่ตลอดครับ ครับพ่อพี่น้อง ความเขียวก็จี้ดูดี เขาต่อไปเขาก็สิให้มาให้ผลเฮากับเฮ็ดแนวอื่นเสริมไปครับเสริมไปผักอ่างนางไม้ผักอ่างนางมี เฮาก็พยายาม ปลูก หมุนเวียนต่อไป ครับ คนบ่เกียดบ่ขานบ่อดบ่จนแท้เนาะแน่นอนพี่น้องมีอยู่มีกิน ให้อุดมสมบูรณ์ครับอยากหยังก็ได้กินพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน ทุกท่าน ครับระบบน้ำ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้สอดคล้องครับเพราะว่า เดินน้ำต้องเดินให้ถึง เฮาอยากไปปลูกไปใช้เฮาก็ต้องเดินน้ำไปครับระบบน้ำก็ต้องให้ คล้องจองให้ประหยัด แห้งเฮาซอยแห้งเฮาครับพี่น้องเพื่อนฝูง ครับภาพรับมุมมองครับ ภาพรับมุมมองมื้อนี้ก็ เวลา ก็บ่ใครหลายปานใด ฝากพี่ฝากน้อง เข้ามาเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพรขอให้พี่น้อง ทุกท่านจง พิจารณา เข้ารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจ ครับเบื้องภาพรับมุมมองเบื้องไปเทเล็กเทน้อยครับพี่น้องเบื้องไปเทเล็กเทน้อยคอยเบื้องคอยแย่ง อันใด ที่มีสาระมีประโยชน์ มี เหตุมีผลเท่ากับเอาไปประกอบเป็นภาค ประกอบแล้วก็ไปคิดพิจารณา ผู้ หลายท่านเพิ่นก็ได้เฮ็ดได้ทำก็ รู้สึกว่า เพิ่นว่า เสียเวลา คิดตะดนเพิ่นว่า ได้เฮ็ดแล้ว ก็รู้สึกว่าประทับใจว่าซั่น บางท่านบางคนเพิ่นก็ได้ลงมือ ลอกจกคลองหนองสา เฮ็ดไปหลายคนแล้วครับเพิ่นก็ได้ถามไทยเขามา รู้สึกว่า ดี ก็ขอให้ท่าน มีแต่ความประสบความสำเร็จครับสู่ต่อไป ทุก ก้าวเดินก้าวย่าง เฮาท้อได้แต่อย่าถอยครับกำลังแรงใจอยู่กับ ตัวของเฮาครอบครัว สู้ไปด้วยกันครับ ทุกคนทุกท่านสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลที่เขามารับชม ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเก็บอย่าจน ขอให้เฮงๆรวยๆครับคลิปนี้ก็ผมก็สิขอ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าพี่รุ่นก็สิได้นำเสนอพี่น้องรับชม ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามา กดติดตามเบิ่งแย่งเป็นกำลังแรงใจครับช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพรสุดท้ายนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณครับ